มากันด้วยเรื่องคุณกรณ์ จาติกวณิช
เตือนท่านนายกค่ะ
ด้วยความเคารพวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันนี้ท่านนายกนายกลุงตู่
ค่ะ
จะเรียกประชุมสภาความฟังไม่ผิดนะสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานความมั่นคงของประเทศ
ใช่ค่ะ จะมา
เรียกประชุมเรื่อง
แผนรับมือวิกฤตพลังงานและอาหารจำได้ใช่ไหมคะ ที่มอบหมายให้ทางเลขาธิการสมชเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ
วันนี้นายกลุงตู่จะประชุมสังเคราะห์แผนรับมือวิกฤตพลังงานวิกฤตอาหารปรากฏว่าปรากฏว่า
ค่ะ คุณกรณ์
ปรากฏว่าเรียกสมชมามาประชุมสังเคราะห์แผนผมก็งงๆ
ใช่ค่ะเขาเขามอบหมายแล้วไงเขามอบหมายเลขาสมช
ผมก็งงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ในบัดดลนะคุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าออกมาดักคอเลย
ใช่ค่ะ ดักทางพอรู้วันนี้จะมีประชุมปุ๊บตั้งประเด็นรอเลย อืม
ทำอินโฟกราฟิกแล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook ของคุณกรณ์เลย
ค่ะ
ตัวเบลอเลย
ใช่ค่ะ
อินโฟกราฟิกชิ้นนี้หัวเบลอเลย
เหมือนกับพาดหัวตัวโตๆว่า นายกอย่าถูกหลอก น้ำมันแพงเพราะอะไร
คุณกรณ์บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
เมษาห้าสี่ตอนนั้นกอบศักดิ์สภาวสุยังเป็นรองนายกเศรษฐกิจคุณกรณ์ยังเป็นรมวคลัง
อืม
คุณกรณ์ย้อนความว่าเมษาห้าสี่ตอนนั้นราคาน้ำมันดิบของโลกเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรล
ต่อบาร์เรลใช่ค่ะ
อืมอืมขณะเดียวกันตัดกลับมาที่ภาพปัจจุบันกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำมันดิบมันก็หนึ่งร้อยสิบเหรียญ
ต่อบาร์เรลเช่นเดียวกันแต่เปลี่ยนจากเมษาห้าสี่มาเป็นกรกฎาคมหกห้าค่ะ
ทำไมเมษาห้าสี่ดีเซลหน้าปั๊มขาย ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า บาทต่อลิตรได้แล้วทำไมกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดีเซลหน้าปั๊มจึงต้องขายในราคาแพงตั้ง สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์
อืมอันนี้ราคามีอุ้มแล้วนะอืม
เราจะต่อสายไปที่คุณกรณ์ต้องขยายความเยอะๆสักนิดหนึ่งไปกันที่คุณกรณ์
ใช่ค่ะก็ต้องให้คุณกรณ์เป็นคนอธิบายรายละเอียดไส้ในนะคะก่อนที่บ่ายวันนี้เขาจะมีการประชุมกัน
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เผื่อจะมีข้อมูลเรื่องค่าการกลั่นอะไรอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลของคุณกรณ์เพราะฉะนั้นคุณกรณ์เลยบอก
ครับ
ดักทางไว้ก่อนเลยแล้วเอาตัวเลขเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆอืม
ดักทางไว้ก่อน แต่แฟร์ๆนะวันนี้เราสัมภาษณ์คุณกรณ์ขณะเดียวกันต่อจากคุณกรณ์เราจะสัมภาษณ์คนโรงกลั่นน้ำมัน
ค่ะ
เปิดที่เปิดทางให้คนโรงกลั่นน้ำมันได้เปิดใจสักนิดหนึ่ง
ได้พูดบ้าง อ่าลองถามในมุมเขา
สักครู่หนึ่งกำลังต่อสายไปที่คุณกรณ์นะครับ
ไปกันที่คุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะหัวหน้าพรรคกล้านะคะสวัสดีค่ะคุณกรณ์คะ
สวัสดีฮะคุณกรณ์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
สวัสดีฮะคุณกรณ์ฮะ
อ่ะได้ยินไหมคะเดี๋ยวขอเสียงนิดนึงนะคะ
ได้ยินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว
อ๋อเสียงมันยังไม่ได้ออกออกมานะคะเสียงคุณคุณกรณ์ทักมาในหูแล้วค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ผมได้ยินครับ
อ่ะคุณกรณ์ได้ยินแล้วโอเค
โอเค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 ได้ยินเลยนะฮะ
สวัสดีครับ
มี
ค่ะโอเคค่ะ
ครับครับ คุณกรณ์ผมจะเอาอินโฟกราฟิกของคุณกรณ์เป็นโจทย์นะ ให้คุณกรณ์
ครับ
อธิบายโดยยึดเอาโจทย์ที่ขึ้นจอสักนิดหนึ่ง นายกอย่าถูกหลอกน้ำมันแพงเพราะอะไรขยายความสักนิดสิครับเชิญฮะ
เพราะอะไรบ้างคะ
เชิญฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยมีการถกกันเยอะนะครับว่าเออที่ราคาน้ำมันมันสูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะค่าการกลั่นนะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเพราะราคาน้ำมันตลาดโลกสูงขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่ง ตารางนี้เนี่ยเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าในช่วงจังหวะที่ราคาน้ำมันโลกมันอยู่ในระดับเท่าๆกันเนี่ย
ครับ
นะราคาน้ำมัน ต่างกันได้เยอะ
ครับ
ซึ่งสาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งที่ราคาน้ำมันหน้าปั๊ม สูงมากในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็เพราะ
ครับ
ค่าการกลั่นที่สูงมาก
ครับ
นะครับซึ่ง ในในตารางนี้เนี่ยนะฮะแม้แต่ หากสมมุติเราปรับตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ต่างกัน
ครับ
ก็ยังจะเห็นประเด็นเดียวกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีการ ชดเชยด้วยกองทุนน้ำมันด้วยซ้ำไปในระดับที่สูงมาก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะเน้นว่าที่ท่านนายก กำลังเข้าใจว่าวันนี้นะครับตอนบ่าย นัดประชุมคณะกรรมการสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อให้มาดูเรื่องนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อยากให้มุ่งเป้าไปที่เรื่องของประเด็นค่าการกลั่นเป็นหลัก
ค่ากันกลั่นครับ
นะครับมันเป็นมันเป็นส่วนที่ทำให้ ราคาน้ำมันหน้าปั๊มวันนี้สูงขึ้น
ครับ
แล้วความจริง เมื่อคืนนี้เนี่ยผมได้ โพสต์แชร์ข่าวเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ทางอินเดียเขาก็เพิ่ง ประกาศการใช้ภาษีลาภลอย
อืมภาษีลาภลอย
อ๋อ
จากโรงกลั่นของอินเดีย
ครับ
นะฮะโดยที่รัฐมนตรีคลังของเขาเนี่ยได้ออกมาชี้แจงน่าสนใจมากครับ
ครับ
ท่านได้ออกมาชี้แจงบอกว่ารู้อยู่นะว่าเรา อยู่ในระบบ การค้าเสรี
ครับ
เราเชียร์ให้ผู้ประกอบการเราทำกำไรนะครับแต่ว่า สถานการณ์ณปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติจริงๆในที่นี้ความหมายของคำว่าไม่ปกติเนี่ยก็คือ
ครับ
โรงกลั่นทั่วโลกนะครับ
ครับ
ได้ประโยชน์จากลาภลอยส่วนต่าง
ครับ
ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่สูงมาก
ครับ
ในขณะที่รัฐบาลของอินเดียซึ่งไม่ได้ต่างกับรัฐบาลของไทยเลย
ครับ
แบกรับภาระมากมายในการที่จะชดเชยภาษี
ครับ
เพื่อที่จะรักษาระดับราคาน้ำมันหน้าปั๊มให้ให้ต่ำลงเพื่อประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อน
ครับ ครับ
ดังนั้นจึงขอปันส่วนกำไรของโรงกลั่นเป็นกรณีพิเศษนะครับมาเพื่อช่วยลดภาระของประชาชนลดภาระของรัฐบาล
ครับ ครับ
คือ มันมันเป็นจังหวะที่ทุกคนเขาเขาคิดมาตรการแบบนี้ครับซึ่งเราก็ได้เสนอมาตรการนี้มาร่วมเดือนแล้ว
ครับ
ความจริงมีคนอื่นพูดก่อนเราก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วงนี้ไม่อยากให้เสียเวลาครับ
ครับ
อย่าอย่าไปถกเถียงอะไรกันมากมายขอให้ดูตัวข้อเท็จจริงแล้วข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเพียงแค่นั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ทั่วโลกเขาก็มีปัญหาเดียวกันนะก็แก้ปัญหาในแนวทางเหมือนกับที่เรากำลังเสนออยู่ครับ
ครับ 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 ทีนี้ทีนี้สแกนทั้งโลกนะฮะ มีประเทศหลักๆประเทศไหนบ้างที่มีการเก็บภาษีลาภลอยจากกำไรในสถานการณ์พิเศษของโรงกลั่นบ้างครับ นอกเหนือจากอินเดียอังกฤษด้วยไหมฮะอังกฤษ
อังกฤษเก็บไปแล้วครับเมื่อตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆในยุโรปก็มีมาตรการที่ที่หลากหลายและแตกต่างแต่ก็
เก็บไปแล้ว ห้า
จริงๆก็คือมีความหมายเดียวกันนะครับก็คือเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
ความหมายเดียวกัน
ค่ะ
จาก กำไรส่วนต่างระหว่าง
ครับ
น้ำมันสำเร็จรูปกับน้ำมันดิบอันนี้รวมถึงสเปนหรือที่เยอรมันมีหลายประเทศครับ
ครับ ครับ ครับครับย้อนกลับไปที่อินโฟกราฟิกของคุณกรณ์นะครับคุณกรณ์ใช้สมมติฐานราคาน้ำมันดิบ
ครับผม
เดือนเมษาห้าสี่เทียบกับกรกฎาหกห้า
ครับ
น้ำมันดิบโลกหนึ่งร้อยสิบเหรียญต่อบาร์เรลเท่ากันตัวนี้เราใช้ดูไบใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้คือ ดับเบิลยู ที ไอ ครับ West Texas แต่ว่ามันใกล้ๆกันนะครับคือ
อ๋อเวสเท็กซัส
อ๋อเวสเท็กซัส
พอดีตัวตัวตารางที่ เปรียบเทียบได้มันของ
โอเค
West Texas
โอเคใช้เวสเท็กซัสโอเคใ
แต่ไม่ได้ต่างกันมากครับ
อ่าเวสเท็กซัส
ช้เวสเท็กซัสนะครับปรากฏว่าเมษาห้าสี่ดีเซลหน้าปั๊มขาย ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์กรกฎาคมหกห้าขาย
ครับ
สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ความแตกต่างมันอยู่ที่บรรทัดที่สามก็คือค่าการกลั่นเอ๊ะสมัยนั้น ค่าการกลั่นเมษาห้าสี่ แค่ลิตรละบาทเจ็ดสิบเท่านั้นเองเหรอฮะ
ค่ากันใช่ครับ
ปีนั้นปีนั้นโรงกลั่นกำไรหรือขาดทุนฮะ ค่าการกลั่น
กำไรเยอะเยอะเลยครับ
กำไรเยอะด้วย
กำไรเยอะเลยครับ
หนึ่ง
ซึ่งในในในตัวเนื้อของบทความผมก็ได้
หนึ่ง โอเค
อธิบายประเด็นนี้ไว้นะครับว่า
ครับ ครับ
ณบาทเจ็ดสิบเนี่ยทุกโรงกลั่นกำไรอยู่แล้ว
ครับ
เพื่อความครบถ้วนนะครับผมก็อยากที่จะเสริมด้วยว่า
ครับ ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนต่างกันนะครับระหว่างห้าสี่กับกับปัจจุบันคือ
ครับ ครับ
ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงเยอะมันทำให้ราคาน้ำมันที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันแพงขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแต่แต่ก็อย่างที่ว่าครับการชดเชยด้วยกองทุนน้ำมัน
ครับ
ในยุคสมัยนี้เนี่ยสูงมากและนี่คือสาเหตุที่ผมบอกว่าภาระของประชาชนรวมไปถึงภาระของรัฐบาลเนี่ยสูงมาก
ครับ ครับ
แล้วสาเหตุคือที่ผมเขียนว่าปีห้าสี่เนี่ยค่าการกลั่นอยู่ที่หกบาทเนี่ยความจริง
ครับ
ช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยปรับลดลง โทษทีฮะตัวชดเชยกองทุนน้ำมันเนี่ย ช่วงกลางเดือนเมษาปีห้าสี่เนี่ยปรับลดการชดเชยลงมาเหลือแค่สิบหกสตางค์เอง
สิบหก
อ๋อปรับลง
นะคือแทบไม่ต้อง
สตางค์
มาอีก
ชดเชย
ห้า
นะแทบไม่ต้องชดเชยเลย
อืม
ห้า
ราคาก็ยังอยู่ที่
ห้า
เนี่ยครับต่ำกว่าสามสิบบาทได้แต่ตอนนี้ต้องชดเชยเยอะแล้วก็
ครับ
ส่วนต่างการชดเชยเนี่ยมันก็คำนวณแล้วเท่าๆกันกับส่วนต่างของค่าการกลั่นนั่นแหละครับ
ครับครับ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันพอสรุปได้ครับว่า
ครับ
อืม
สาเหตุหลักตอนนี้เลยเนี่ยหรือหรือวิธีที่จะลดราคาน้ำมันลงมาตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือไปปรับที่ตัวค่าการกลั่นเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
อ๋อไปปรับที่ค่ากันกันหกบาทแปดสิบสตางค์ลดลงมาสักนิดหนึ่งในมุมในมุมมองของคุณกรณ์คิดว่าหกบาทแปดสิบค่าการกลั่นวันนี้นะครับ
อืมเพราะส่วนต่างไงอืม
ควรจะหั่นลงไปให้เหลือสักเท่าไหร่ฮะ
คือผมคิดว่าเพื่อความแฟร์ก็ควรที่จะมานั่ง ตรวจเช็คกันดูจริงๆนะครับว่าต้นทุนที่แท้จริงของโรงกลั่นเป็นเท่าไหร่
ครับ
แต่เราเราเราพอเปรียบเทียบได้นะครับอย่างสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
บาทเจ็ดสิบอย่างที่ว่าครับกำไรกันทุกโรง
ครับ ครับ
แล้วความจริงเนี่ยถ้าเราดูไตรมาสแรกของปีนี้นะครับไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยค่าการกลั่นเฉลี่ยอยู่เพียงแค่บาทเก้าสิบเอง
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งโรงกลั่นทั้งหมดโดยรวมเนี่ยกำไรรวมกันเกือบ สามหมื่น ล้านบาท
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ก็พอสันนิษฐานได้ว่าลบไป สี่ห้า บาทนี่โรงกลั่นก็ยังกำไรอยู่สบายๆครับ
ครับ โอเคแต่คราวนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับเอสโซ
อืม
คาลเทคแล้วก็รวมถึงโรงกลั่น ไอ อาร์ พี ซี ด้วยนะฮะเอสโซ คาลเทคเขาบอกว่า
ครับผม
เวลาที่เขาขาดทุนคุณกรณ์ไม่เห็นอย่างเช่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาขาดทุนต่อเนื่องมาสองปี หกสี่ หกห้า เริ่มกลับมากำไร จะมาขอแบ่งกำไรเขาก็ถามว่าแล้วที่เขาขาดทุนจะดูแลเขาไหมเออจะอธิบายเขาอย่างไรดี
คือ ผมว่าผมว่า พูดอย่างนั้นไม่ค่อยได้นะครับคือ
ฮะ
ถ้าขาดทุนปกติเราก็ไม่ค่อยไปทำอะไรถากำไรปกติเราก็ไม่เข้าไปทำอะไร
ครั้บ ครับ
นะแต่ถ้าสมมติภาคภาคเอกชนนะครับเกิดเกิดขาดทุนแบบไม่ปกติ
ครับ
นะฮะรัฐบาลหลายครั้งหลายคราวก็เข้าไปช่วย
ครับ
เอาเอาไม่ต้องอะไรครับดูดูดูสถาบันการเงินสิครับ
ครับ
ตอนเกิดวิกฤตอย่างต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ขาดทุนแบบไม่ปกติถึงขั้นจะล้มละลายกัน
ครับ
รัฐบาลก็เข้าไปอุ้ม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นรัฐบาลคือจริงๆจะเข้าไปแทรกแซงเนี่ยต้องเป็นกรณีพิเศษเท่านั้นนะครับ
ครับอืม
ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าช่วงการทำกำไร ช่วงปัจจุบัน ถือว่าเป็นเป็นช่วงที่ไม่ปกติก็ก็เหมือนกับที่รัฐมนตรีคลังอินเดียเขาเขาพูดนะครับ
ครับ โอเค โอเค โอเค
เขาใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ extraordinary time ก็คือเป็นช่วงที่สถานการณ์
ครับ ครับ ครับ
เป็นสถานการณ์พิเศษจริงๆเขาก็ขอความร่วมมือ
ครับ
อืม
ครับคำถามสุดท้ายครับคุณกรณ์ คิดอย่างไรกับการที่ท่านนายกเลือกที่จะใช้กลไกสภาความมั่นคงมาเรียงร้อยมาตรการที่จะรับมือกับวิกฤตพลังงานครับ
รับมือ อืม
อันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบนะครับว่าว่าท่านนายกคิดยังไงแต่ว่าท่านนายกจะใช้ใครหรือจะใช้อะไรเป็นเครื่องมือยังไงก็สุดแล้วแต่เนี่ยหน้าที่ผมก็คือพยายามที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงเพื่อให้ท่านนายกและทีมงานเนี่ยได้
ฮะ โอเค โอเค
เอาไปเอาไปใช้
โอเค
ประกอบ
ในการตัดสินใจครับ
อ่าประกอบการตัดสินใจ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับคุณกรณ์ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
ครับ
ดนัยคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
อมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
นะคะหัวหน้าพรรคกล้านะคะ คุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะ ก็ให้เป็นข้อมูลไว้ประกอบการพิจารณาตัดสินใจ
ด้วยความเคารพนะอินโฟกราฟิกชุดนี้ของคุณกรณ์เนี่ย รัฐบาลตายเลยนะเนี่ย
อืม